สวัสดีครับ Eakcoding นะครับ วันนี้ VIP นิดนึง BMW G30 530e ตัว Elite นะครับ ติดตั้งจอ Android ที่ไหนก็มีเสียง delay 100%เดี๋ยวเรามาดูคลิปกันนะครับ แต่ที่ Eakcoding ไม่มีเสียง delay และความคมชัดรับรองไม่เป็นรองใคร มาดูกันครับ คันนี้เป็นตัว Elite นะครับ ติดจอทั่วไปมันก็จะมีเสียง delay นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเป็นต่อชัดๆดีกว่านะครับปึ๊บ เสียงก็ไม่ดัง
ไปรัชดาลัย
เห็นไหมครับ
เขากำลังเปิดรับสมัครนักแสดงอยู่พอดีเลย จะเล่นใหญ่
อ่ะ มันไม่หยุดนะครับ
อะไรขนาดนั้น
เนี่ย
แล้วนี่นะพี่หมอ
ครับ
กับพี่ทิพย์มามีอะไรเหรอคะ มีเรื่องสำคัญ อะไรคะ
อย่าบอกนะว่าเจ๊ท้องกับคุณบิ๊กอะ
นะก็คือ delay นะครับ เดี๋ยวเรามาแก้กันนะครับ จะได้จบปัญหาไป ก็คือโดยทั่วไปแล้วเขาก็จะใช้สายนี้นะครับ ในการแปลงเสียงออกมา เราไม่ต้องใช้นะครับ จอเรา automatic flip เลย
จะบ้า
นะครับ
เจ๊
ตรงเลย
เพิ่งมีอะไรกับคุณบิ๊กแค่ครั้งเดียวอะไม่ ท้องหรอก
ไม่มี delay
แต่ถ้ามีครั้งที่สองอะ
โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ไม่มีเสียง delay แน่นอน หยุดเลยนะครับ อันนี้ Google Map ครับ วันนี้ VIP นิดนึงมาทำให้ที่บ้านอีกแล้ว <laughs> ลูกค้าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยว่างเลยครับ นี่ YouTube ครับ
ในสาขาใกล้ๆก็
Disney ครับ Netflix แล้วก็ AIS Play ดูได้นะครับ ระบบเดิมก็ใช้งานได้ตามปกติ
คือเน็ตตัวนี้คือมัน hotspot มาจากเครื่องใช่ไหมครับ
มาจากมือถือที่ผมถ่ายเนี่ยครับ ระบบเดิมนะครับ ระบบ Apple CarPlay ครับ เสร็จเรียบร้อย